สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ เช้านี้นะคะ เอส สี่ นะคะอ่าเจ็ดโมงนะคะ ฟอร์มตัวเป็น พี เอ buy ถูกต้องไหมคะ เป็นรูปแบบที่ perfect สวยงามมาก แต่ว่าอย่าลืมนะคะ เขาเป็น พี เอ buy ก็จริง โซนตำแหน่งที่เขาเกิดเนี่ยนะคะ เกิดในโซนแนวต้าน ในโซน supply ในโซน resistance เพราะฉะนั้นการที่เขาเกิดผิดที่นั่นคืออะไรคะ นั่นคือ พี เอ buy ชุดนี้ เรียกว่าเป็น fake นะคะ เป็น fake พี เอ นั่นคือ พี เอ หลอก หลอกให้คนที่เล่นตามชุด พี เอ หรือคนที่ไม่ได้สังเกตซ้ายมือเนี่ย จะโดนหลอกเอาง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปนี้นำไปฝึกสังเกตกันนะคะว่า พี เอ buy ที่ดีควรเกิดที่แนวรับ และ พี เอ sell ที่ดีควรเกิดที่ supply zone หรือว่าแนวต้านนะคะ นั่นก็คือ resistance นั่นเองนะคะนำไปฝึกดูกันเยอะๆนะคะ in English บ้างนะคะ ตอนนี้เรามีแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นแบบว่า foreigner เยอะมากนะคะอ่ะเราฝากกันนิดนึงนะคะ This is a good พี เอ Good พี เอ sell should be at resistance, right? Good B should at resistance or supply zone, but is a good P A buy should be at support zone only, okay? Have a everyone good luck in trading นะคะ Bye bye, see you next time ค่ะ.